Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในเวลามืดๆค่ำๆแห่งนี้นะครับผมนะก็เป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับวันนี้นะที่ผมเข้ามานะผมเพราะว่ามีแพ็คแพ็คหนึ่งที่ผมสนใจสุดๆเลยแล้วว่าจะข้ามไปไม่ได้นะผมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็สองทุ่มก็จะลีกทำการเปิดหรือทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์ของเรานะผม <laughs> ตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นคือปลาโลมาน้อยแสนสวยน่ารักจังนะผม <laughs> บาราคูดาซอรัสนะผมนะเรียกบ่อยๆทุกวันนะเริ่มจำได้แล้วอะ <laughs> อ่ะอัตราดอกแบงก์ก็สวยโลนมากเลยนะครับผมห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะเตรียมระเบิดศึกความมันกันได้แล้วนะผมทุกโรงภาพยนตร์ใช่ที่ไหนเรา <laughs> ในเกมนี้ดิบ้าที่สุดเลยนะผม <laughs> อ่ะก็อ่าเจอกันนะผมสองทุ่มนะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะผมซึ่งผมจะไม่พลาดแน่นอนนะแพ็คอื่นๆผมยังไม่ได้ตีเลยนะผมแต่ว่าผมติดใจแพ็คเนี้ยทุกคนมาลุยกันดีกว่านะผมอัตราเข้าสามร้อยนะสำหรับอ่า Dinosaur Day นะผมลุย เอ้ยให้เราเลือกอะไรวะเนี่ย <laughs> อ่าผมเอาเนื้อไปก่อน อ่าแล้วก็เราจะต้องมี น้ำ อืม พอมีน้ำแล้วเราจะต้องมีพืช อ่าพอมีพืชแล้วเราก็ต้องมีนกอ่า <laughs> มีครบหมดอะโกเอาเนื้อไปอีกตัวโอเคมาลุยกันนะผมแม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไรอะนะปกเป็นบอสนะผมเลย เอ้ย นึกว่าจะเจอบอสซะอีกที่ไหนได้เรากลับไม่เจอบอสนะผมแต่ว่าเจอตึงจัดๆเลย <laughs> เรียกว่าตึงมากอ่าผมจะเอาเนื้อไปขย่มมันดีไหมเอาป้าเล็กสีดีไหม <laughs> เอาบัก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 บันนี่ไปอ่าเอาบักบันนี่ไปก่อนนะผมแล้วก็อ่าเราจะต้องมี เนื้อ แล้วเราก็ต้องมีนกอ่ะแค่นี้แหละพอแล้วลุยดีกว่า <laughs> ลุยเลยลุยเลยอ่าสู้ได้แน่ลุย มา <laughs> มาเจอกันหน่อยก็แล้วกันเจอกับไดโนบักของฉันอ่าบักกี้ตารุงบักกี้นี่มีพันหนึ่งนะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนโอเคนะสบายไหม <laughs> ถ้าไม่ป้องกันหนึ่งนี่เรียกว่าวอดวายชีวาแน่นอนนะผมเปลี่ยนตัวชัวร์ <laughs> คุณลุงบักกี้จะไปถึงดวงดาวหรือไม่นะผมโจมตีหนึ่งโอเค อือหือต้องไปถึงได้คุณลุงเชื่อผมเชื่อผมอย่าลงไปเชื่อใครอ่าเราไต่ได้นะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวไปเราก็ไม่ได้ป้องกันหนึ่งเหลือหนึ่งครับผม เอ้ยชิบหายแล้ว อันตรายมากลุงบัก โจมตีหนึ่งเหลือหนึ่งนะผมโอเค <laughs> แค่นี้ก็ไหวแล้ว <laughs> ตายซะเถอะตารุงบักเอ่อถ้าเราป้องกัน อันตรายเนี่ยป้องกันอยู่ไหมไม่น่าอยู่เลยอะ หนึ่งสองเหลือสอง อันแน่ <laughs> ไม่เท่าไรนี่มาเลย <laughs> ฉันจะเก็บไปทีละ stack อย่างนี้แหละโจมตีสองเหลือหนึ่งโอ้โห ทีนี้แหละไหวแล้วนะครับผมมาลุงบักเก็บลุงบักไปนะผมเดี๋ยวลุงบักตายโอเคเอามารอตะเข้เฉยๆโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็ป้องกันสอง เอ้ยชิบหายแล้ว <laughs> มันเก็บไว้หมดเลยอ่ะเอ้ยนุกเราต้องไปแล้วเนี่ยดูอาการนะผมไม่น่ารอดโอ้โหมันโจมตีสี่แน่ๆโจมตีห้ามันมียันห้าเลยอ่ะตายแล้วผม โจมตีสี่เองไปแล้วนะผมสำหรับนกเราเอื้อเรียบร้อยโอ้โหยกแรกก็ไปซะแล้วหนึ่งตัว เออแล้วเหลือต้องสามยกนะ เออโจมตีหนึ่งสองนะผมแล้วก็อ่าไหวอยู่ป้องกันสอง นั่น <laughs> ขยำมันนี่นะขยำขย่มมันนะผมมันเก็บ stack ไว้ตัวหลังตลอดเลยอ่ะบอทอยู่นี้ไม่ธรรมดานะผมตายแล้วทีเล็กผมจะไปมี มีประเด็นมีประเด็นเป็นไปได้โจมตีห้าเจ็บจุกๆเลยนะผม เกือบไปอ่ะ เหลือร้อยเก้าสิบแปดยกแรกนี่ก็โอ้โหเสี่ยงจะจัดแล้วเนี่ยโจมตีมันทีเร็กซ์งำ เออสามร้อยปิวไป <laughs> ทีเร็กซ์ชนะแล้วนะผม อ่ะยกต่อไปนะผมสามยกเลยนะโอ้โห จัดตึงทุกความรู้สึก <laughs> เรียกว่าจัดตึงทุกความรู้สึกเฮ้ยแต่เราเริ่มก่อน อ่าเราป้องกันหนึ่งเราตายนะ <laughs> เราตายนะถ้าเราป้องกันหนึ่งเราตายนะอ่าเราจะต้องเอาน้ำไปหลอกมันแต่เราไม่มี เอาน้ำไปหลอกมันแล้วก็เอาเนื้อ ไปฆ่ามัน แล้วก็อ่าน้ำเราต้องรอดชีวิตด้วยนะเราก็ต้องเอาเนื้ออีกอะโอ้โหอะไรวะเนี่ยตายแล้วเออรุย มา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  <laughs> จะเล่นกันก็ได้มาเลย อือหือมันมีแต่ตัวสุดท้ายน่ากลัวสุดนะผมแต่ว่าผมไม่กลัวไหมเอาเด้ <laughs> มาเลยเจ้าเวโลซีแรปเตอร์เปลี่ยนตัวเหลือหนึ่งแน่ๆเปลี่ยนตัวนะผมเหลือหนึ่งพันสองไม่เท่าไหร่นะผม อันน่ะโจมตีหนึ่งเหลือหนึ่งนะผมอือหือเฮ้ยมันไม่เหลือแล้วดิมันเปลี่ยนตัวมามันไม่เหลือ โอเคโอเคมันไม่เหลือนะผมเออมันไม่เหลือถ้าเราเปลี่ยนตัวไปเราขย้ำได้นะถ้าเปลี่ยนไปนี่เราอิสระภาพเลยนะ <laughs> อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมเหลือหนึ่งโอเค อืมไม่ได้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  stack ยังน้อยเกินไปนะผม ไม่โจมตีว่ะ ชิบหายจะจัดเลยการที่มันไม่โจมตีนี่อ่าเราเปลี่ยนตัวนะผม ยังไงต้องเปลี่ยนไปข่มก่อนแล้วเก็บ stack ให้หมดนะผมโอเค <laughs> มันมีห้าแล้วว่ะแต่มันเปลี่ยนตัวแน่ๆจากการเดาของผมนะผม ไม่เปลี่ยนว่ะโจมตีสี่เหลือหนึ่งโอ้โหดมาก ไปแล้วนะผม ตายแล้วอย่างนี้จะทำยังไงวะเนี่ย เหลือหนึ่งใช่ไหมได้อยู่นะเปลี่ยนตัวไปนะผม โจมตีจัดๆอ่ะโจมตีหนึ่งโจมตีสองสาม สามสี่ ไม่ไหวแล้วนะผมลุงบักต้องไปเหมือนกันโอ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังเองโอ้ฉลาดอะไรขนาดนี้ตายแล้วผมนึกแล้วแหละผมก็เลยป้องไม่ป้องกันนะผมเก็บ stack เอาไว้มันมีห้าเลยทีเดียว อ้า <laughs> เออเจ็บจกโจมตีห้าเออแต่มันไม่เหลือ stack แล้วนะแต่เราแย่แล้วนะผม ตายแล้วว่ะ <laughs> ตายแล้วว่ะ นี่เราเหลือน้อยมากไดโนเสาร์โจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับผมอ่าอันนี้พันพันเจ็ดใช่ไหม พันเจ็ดอ่าหนึ่งสอง อุ้ยมันไม่โจมตีหมดหรอกเชื่อดิ <laughs> มันไม่โจมตีหมดหรอกเชื่อดินี่นะเอาเด้อมาวัดใจกันโอ้โห เอออินโดแรปเตอร์นะครับผม โหดเหี้ยมอำมหิตมากดูสิมันจะโจมตีเท่าไหร่ถ้ามันโจมตีสี่นี่ถือว่าโจมตีสามผมบอกแล้วมันไม่โจมตีหมดนะผม ทีนี้เสร็จเราแน่มึงตาย <laughs> แต่เราเหลือสองตัวแล้วเลือดไม่เต็มด้วยตัวนี้ งับก็ให้นะผม กระโจนใส่งับ เรียบร้อยไปแล้วนะผมโอเคชนะแล้วนะ <laughs> เจ็บแบบจริงๆโอ้ยเจอบอสสองตัวเลยโอ้แล้วเราไม่ได้เอาน้ำมาเลยโอ้ตายแล้วแล้วอย่างนี้จะไปปราบได้ไงเนี่ยเอ้ยให้มันได้อย่างนี้ดิแล้วมันให้เราใช้แค่สองตัวด้วยนะครับผม <laughs> เออเหมือนมึงแกล้งกูเลยว่ะตายแล้วจริงเราต้องเอาน้ำมาหมดเลยนะน้ำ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 นะผม <laughs> เพราะว่าฝั่งนู้นไม่มีนกเลยสักตัวนะครับผมผมรู้สูตรแล้วเดี๋ยวต้องเอาน้ำมาหมดเลยนะอ่าเราเอาพืชนี้ก็โดนขย้ำเลยห้าพันฝ่าเลยอ่ะจะไปไหวไปได้ไงอ่ะ <laughs> นี่มึงเอาอะไรมาคิดเนี่ยห้าพันฝ่าเลยนะอืมถ้าเรา เราเปลี่ยนตัว อ่าเราเปลี่ยนตัวได้ไหม เฮ้ยเราเปลี่ยนตัวได้นะถ้าเอากันจริงๆอ่ะโถ่เอ้ยเราพอสู้ได้ <laughs> เราจะพอสู้ได้ไหมถ้าเราเปลี่ยนตัวสามร้อยแน่ เอ้ยแต่ว่าเราเราคงต้องเปลี่ยนว่ะถ้าเราไม่เปลี่ยนลองดูลองดูอยากรู้เหมือนกันอ่าเอาแด้แบงค์เราเยอะไง <laughs> แบงค์เราเยอะไงเรื่องมันมีเท่านี้ อ่าอีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนแม่งให้หมด <laughs> เปลี่ยนแม่งให้หมดอ่ะเอ่อพันเจ็ดโอ้โหน้อยมากเลยมีเปลี่ยนอีกได้ไหม อ่าดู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 ตัวนี้ดิ อุ้ยอันนี้เจ๋วแจ่มฟ้านะ <laughs> เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนอันนี้ สามร้อยเอ้ยมา อ่ะแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะ <laughs> น่าจะไหวโลนอยู่มาลุยกันดีกว่านะผม มา โอ้ยมันให้เราโอ้ สามตัวโอเคโอเคถ้าอย่างนี้ก็ไหวโลนอยู่นะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาตัวเนี้ย พันสามแล้วก็ตัวนี้มาลุยกันดีกว่านะผม อ๋อมันขีดค่าไปอันหนึ่งเพราะว่าเราเหลือสองตัวไง <laughs> เราไม่มีทางวางสามตัวได้นะผมโอ้สองพันเลยสองพันเจ็ดนะผมโอเคสองพันเจ็ดโจมตีเราเราตายนะป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> ยังไงตัวนี้ต้องเก็บ stack ให้ได้นะผมโอ้โหโหดมากโหดจริงๆ เอาไม่โจมตี ชิปและชิปและเก็บ stack ไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้ยป้องกันหนึ่งไม่ปรึกษาเลยอ่ะตายแล้วถ้าโดนมันซ่วมเราไปเลยนะต้องลุ้นไม่ให้มันซ่วมนะ <laughs> เอาไปซ่วมเสร็จเราไอโอเมก้าศูนย์เก้า <laughs> มาดวลกัน มาเลยพี่ยบ ตั้งแต่งานไว้อย่าไปยอมแพ้พี่ยบ โจมตีสี่ไปสิครับพี่ยบ <laughs> เออเรียบร้อยมันไม่เหลือ stack ใช่ไหมตะเกียไม่เหลือนะไม่เหลือนะ รู้สึกว่าจะไม่เหลือนะโอเคโอเคอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็ป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไว้สี่นะผม อ่าไม่เหลือจริงๆด้วยล้มได้นี่นะไปแล้วโอเมก้าศูนย์เก้าแล้วมันก็ลุกขึ้นมาใหม่ในร่างที่แข็งแกร่งกว่าเดิมตัว คำรามใหญ่เลยบรรลัยจริงๆ <laughs> เอาแล้วโอ้ยมันโกรธจัด ค่าเอฟเฟกต์มันเพิ่มขึ้นตะการตาเลยทีเดียวตายแล้วโจมตีสามโดนแจ้งๆงำแต่ผมเตรียม stack ไว้ให้มันแล้วนะผมจัดการมันเลยอิชิตันลูกพ่อเราต้องชนะได้เชื่อดิไม่เท่าไรหรอกจัดการมันอิชิตัน โอ้โห งับไม่คิดเลยว่าอิชิตันจะพาชนะ <laughs> โอ้ยสามหมื่นเจ็ดแต่กูรู้แล้วถ้ากูเข้ามาเล่นอีกแล้วก็ ลุกไม่ไหวแล้วแหละต้องตายแล้วอาการนี้เฮ้ยยังลุกขึ้นไม่ได้อีกเหรอ <laughs> มันไม่ตายว่ะแต่ว่ามันพอแล้ว <laughs> โอเคชนะแล้วนะครับผมสำหรับแก๊สอ่า Dinosaur Day Tour นะผมปัด ว้าย ถือว่าสมราคา <laughs> นึกว่าจะเสียฟรีแล้วได้เกลือแล้วนะครับผมโอ้ยแบทคิโอซอรัสแน่นอน แน่นอนเลย <laughs> แบทคิโอซอรัส สวัสดีเจดับเบิลโอ้โหได้หกสิบห้ามันน้อยมากเลยน่าจะให้เยอะกว่าโอ้ยเข้าไปตีได้อีกเหรอ ว้ายผมได้แบทคิโอที่จะ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น <laughs> สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนี่ยผมผมจะไม่เสี่ยงแล้วผมรู้แล้วเนี่ยผม <laughs> โอเค อ่าก็ถือว่าสนุกมันๆขำๆกันไปนะผมผมก็เสียไปเละเทะเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ต้องกลัวพี่ฟาร์มเก่งอยู่แล้วนะผมทุกคนก็เห็นกันอยู่นะผมผมเป็นสายฟรีนะบางคนเข้ามาดูใหม่อาจจะคิดว่าผมเป็นสายเติมไม่ใช่นะผมสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดูได้จาก อี พี แรกของซีซั่นแรกมาเลยนะผม <laughs> อ่ะก็ขอบคุณน้อง เอฟ ซี มากเลยตรงนี้นะผมอ่าเขาก็บอกว่ามันเป็นอ่าต้องเรียกว่ากิจกรรมผ่าน ดี เอ็น เอ นะผมนะก็ช่วยกันผ่าน ดี เอ็น เอ นะก็ง่ายนิดเดียวสำหรับใครที่เพียงคุณซื้อไดโนเสาร์เท่านั้นนะผมนะเมื่อซื้อไดโนเสาร์มันใช้ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมอ่าแล้วก็การแลกในเรือ trade ก็ได้อ่าสมมติสมมุติว่าเราเอาเรือเอา ดี เอ็น เอ ไปแลกนะผมมันก็อ่าแบบนี้เอา ดี เอ็น เอ ไปแลกอาหารก็เท่ากับการผ่าน ดี เอ็น เอ นะผมก็ถือว่าได้เข้าร่วมกิจกรรมก็เหมือนให้เราเข้าร่วมทุกคนนะถ้าเอาจริงๆนะผมแล้วก็มีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะเห็นไหมการผ่าน ดี เอ็น เอ นะผมก็ สองหมื่น นะผมก็ต่อต่อวันหรือเปล่าผมไม่รู้เอ้ยตามไม่นี่เลยนะตามอ่ ต้องเรียกว่า daily นะอ่าประจำวันนะผมของผมนี่เพิ่งห้าร้อยยี่สิบเองไม่ถึง สองหมื่นนะผมเขาก็จะแจกหนึ่งร้อยแบงค์เขียวนะผมแล้วก็ห้าร้อยดีเอ็นเออ่ะวนมาครบแล้ว <laughs> วนมาครบแล้วกูเลยไม่ได้เลยหนึ่งร้อย <laughs> แต่ไม่ได้อยู่แล้วผมเพิ่งใช้ไปห้าร้อยเองนะผมอ่ะพอดีฝ่านะสำหรับช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับเกมมันๆสนุกสนุกอย่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วไฟ